ท้าวมฆมาณพ ทำคุณงามความดีทำถนนหนทาง ขุดบ่อน้ำสร้างศาลา ครั้งแรกทำคนเดียวอิ่มใจก็ชวนเพื่อนได้เพื่อนสามสิบสามคนสามสิบสองสามสิบสามกับตนเอง ก็ไปทำถนนที่มันลำบากทางอ้อมในภูเขาลัดขึ้นไป ให้ผู้คนสัญจรได้สะดวก ทีนี้พวกอิจฉาเขาก็หาว่าคนเหล่านี้ทำความดีเกินไป คนจะเคารพเลื่อมใสนับถือ เขาก็อิจฉาก็ไปฟ้องพระราชาหาว่าคนเหล่านี้กำลังวางแผนรวบรวมกำลังก่อการปฏิวัติรัฐประหารปฏิรูปควรจะจับมาฆ่ามาลงโทษ พระราชาไม่ได้ฉุกคิด ก็สั่งให้ไปจับมาหมดเลยทั้งสามสิบสามคน หลังจากนั้นก็ผูกสลักไว้ พระราชาสอบถาม พอเป็นอย่างนั้นยังบอกไม่เป็น พวกเพื่อนทั้งหลายนี่กลัวท้าวมฆมาณพบอกเพื่อนว่าอย่าได้กลัวเลย เราทำดีมาแล้ว ถ้ามันจะตายเพราะความดีก็ให้มันตายเถอะมันจะเป็นปุ๋ยให้ความดีอื่นเกิดขึ้น เกิดมาชาติใหม่เราจะทำดีมันต่อไปเรียกว่ามีฉันทะในความดีพอใจดีไม่ใช่อยากดี ฟังให้ดีนะในทางพุทธศาสนานี่เน้นฉันทะ
ถ้าทำดีคนอื่นไม่ยกย่องมันก็จะโกรธจะน้อยใจ แต่ถ้าพอใจในดีใครไม่ยกย่องใครไม่สรรเสริญใครจะติฉินนินทาไม่เป็นทุกข์เพราะพอใจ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 
มฆมาณพก็บอกอย่างนั้นเราพอใจในกุศลธรรมอันนี้ฉันทะในกุศลธรรมอย่ากลัว ในที่สุดเขาสั่งผูกไว้ในหลัก แล้วเอาช้างมาเหยียบ ช้างดุให้มาเหยียบ มฆมาณพนี่ ไม่ได้บอกไม่ได้อ้อนวอนให้ใครมาช่วย นั่งนิ่งอยู่ในหลักที่เขาผูกไว้อธิษฐานใจ คุณงามความดีที่เราทำมาด้วยความซื่อสัตย์เพื่อประโยชน์แก่สังคมแก่บ้านแก่เมือง เขาก็ไม่เห็นเขายังมองเห็นโทษบัดนี้เราจะได้รับโทษอันนี้เพราะความดี ถ้าความดีไม่มีผลอะไรเลยขอให้เราตายไปเถิด ความดีเรายังไม่พอถ้าความดีของเราเพียงพอมีอานุภาพ ขอให้ช้างตัวนี้อย่าทำอะไรเราได้เลย ถ้าเราไม่พอก็ให้มันเหยียบตายไปเสียจะได้เกิดมาทำความดีใหม่ให้มันพอ ก็จะมาสร้างสรรค์บารมีใหม่ สมภารสร้างบารมีเป็นเอกศาสตร์เพศเพียงอาคมกาบเครื่องบุญ ในที่สุดอธิษฐานอย่างนี้เสร็จเขาก็ให้ช้างตัวนั้นตีขนาบวิ่งมาเหยียบปรากฏว่ามันวิ่งมาไม่ได้ วิ่งมาแล้วมันก็สุดหยุดกึกอยู่กับที่หมอบลง เรียกว่าทั้งขี้ทั้งเยี่ยวแตกออกหมอบหูกลางหางตก เอาลุกตีถอยขึ้นเดินกลับตีวิ่งมาใหม่ วิ่งมาก็ไม่ถึงมาสะดุดหมอบลง หมอบลง จนพวกลงโทษไปแจ้งพระราชาว่าทำอะไรไม่ได้ช้างมันไม่ยอมเหยียบวิ่งไปมันก็หยุดเหมือนใครมากระชากมัน มันหมอบลง พระราชาก็ออกมาถามเอง ก็ได้ความจริงว่าโอ้เขาทำประโยชน์แต่พวกนี้มากล่าวหาแม้แต่ช้างเป็นสัตว์เดรัจฉานมันยังรู้จักคุณค่าของความดีเราแท้ๆทำไมจึงไม่รู้จักคุณค่าของเขา ขนาดทำความดีจนเมียทิ้ง เขาไปฟ้องพระราชานั้นเมียเตือนผัวแล้วว่าจะทำเขาหาเรื่อง ผัวไม่ยอมทำถูกแล้วอย่าห้าม ในที่สุดเมียก็บอกเลิกบอกหัวเจ้าได้เจ้าเขาคุกผู้เดียวได้ เมียก็ทิ้ง แต่พระราชามาเห็นแล้วยกโทษให้ ไม่ฆ่าแล้วยังยกหมู่บ้านตำบลให้เป็นผู้เก็บสวยเก็บภาษีใช้ เมียก็กลับมาคืนดี เพราะความดีอันนั้นอธิษฐานจิตสัจจะอธิษฐาน พอตายไปคนสามสิบสามคน ก็เลยได้ไปขึ้นสวรรค์ มีชื่อว่าตาวะติงสะตาวะติงสะแปลว่าสามสิบสาม สวรรค์ที่มีเทพผู้เป็นใหญ่สามสิบสาม ช้างตัวนั้นก็ไปเป็นช้างเอราวัณเราเห็นช้างสามหัวสามเสียน ที่เล่าให้ฟังนี้คือคือบารมีคุณงามความดีให้มันพอมันยังไม่พอก็อดทนเอายังไม่เป็นลูกยังไม่เป็นหมาก